ได้ยินมาว่าทางสำนักงานประกันสังคมเนี่ยจะมีการลดเงินสมทบให้กับผู้ประกันตนจริงไหมครับพี่ระดา
จริงค่ะ เป็นมาตรการของรัฐบาลที่ท่านนายกรัฐมนตรีประกาศมาแล้วว่า สิบ มาตรการที่ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ไปดูแลว่าจะช่วยเหลือผู้ประกันตนในภาวะเศรษฐกิจที่มีเชื้อโควิด สองพันสิบเก้า พร้อมกับ สงครามรัสเซียกับยูเครน ซึ่งถามว่ามันไกลบ้านเราไหมประเทศไทยไหม ท่านได้ยินไหมคะ ฝนตกทางนู้นหนาวถึงคนทางนี้ เพราะว่าน้ำมันขึ้นราคาเราก็โดนด้วยของทุกอย่างก็ขึ้นราคาด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นประกันสังคมที่มีอยู่ในสิบมาตรการที่นายกท่านพูดมาก็คือการลดเงินสมทบ ลดค่าใช้จ่ายให้ผู้ประกันตนและนายจ้างค่ะ
จะลดยังไงลดเท่าไหร่ลดกี่เปอร์เซ็นต์ครับท่าน
การจ่ายเงินสมทบเนี่ยจะมีสามฝ่าย ฝ่ายนายจ้าง ฝ่ายลูกจ้าง และฝ่ายรัฐบาล อัตรามาตรฐานของเราก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ดูแลเจ็ดกรณี ก็จากฝ่ายละห้านายจ้างห้า ลูกจ้างห้า จะลดเหลือฝ่ายละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็สมมติว่าท่านเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน ท่านเคยจ่าย เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนนะคะ ท่านก็จ่ายแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
อืม
เพราะฉะนั้น หกร้อย อ่ะเป็นค่าใช้จ่ายที่ท่านจะมาช่วยเหลือท่านในช่วงที่เศรษฐกิจ เงินก็จะเข้ามาหมุนเวียนในเศรษฐกิจมากขึ้น เพราะว่าเราลดอัตราเงินสมทบให้ สาม เดือน คือเดือนพฤษภามิถุนากรกฎาคม สาม เดือนเงิน หกร้อย บาท ฝ่ายของนายจ้าง หนึ่งพันแปดร้อย ฝ่ายของลูกจ้าง หนึ่งพันแปดร้อย นะคะ สาม เดือน แต่ฝ่ายรัฐบาลเราไม่ได้ลดให้ก็เก็บรัฐบาลเหมือนเดิม มาตรา สามสิบเก้า นี้นะคะ ท่านเคยส่งเงินสมทบเดือนละ สี่ร้อยสามสิบสอง บาท เดือนพฤษภามิถุนากรกฎาคมท่านส่งแค่ เก้าสิบเอ็ด บาทนะคะ มาตรา สี่สิบ ก็โดนต่อว่ามาเยอะนะคะ คือเราดำเนินการลดมาตรา สี่สิบ มาเป็นระยะเวลาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ จนถึงมกราปี หกห้า เราลดมาแล้วนะคะ ก็คือลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากทางเลือก เจ็ดสิบ บาท หนึ่งร้อย บาท สามร้อย บาทนะคะ เราก็ลดเหลือ สี่สิบสอง บาท หกสิบ บาท หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท
ครับ
มาตั้งแต่ปีที่แล้ว พอปีนี้ก็บอกว่าเศรษฐกิจยังไม่ดีขึ้น ก็ลดให้ผู้ประกันตน อิสระอีกนะคะ อาชีพอิสระเนี่ยอีกต่อไปตั้งแต่เดือนกุมภาถึงเดือนกรกฎาคม กุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาคม ลดอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งท่านก็จะต่อว่ามาว่าลดแล้วทำไมเวลาไปจ่ายเงินที่หน่วยบริการของสำนักงานประกันสังคม หรือจ่ายที่สำนักงานประกันสังคม ท่านยังจ่ายอัตราเดิม
อืม
คือด้านของประกันสังคมเนี่ยมีหน้าที่เสนอกฎหมายที่จะลดเงินสมทบให้ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ เราก็เสนอกฎหมายไปตามขั้นตอน แต่ตอนนี้ยังไม่ประกาศนะคะ ยังไม่ประกาศ เมื่อยังไม่ประกาศเราไม่สามารถลดเงินสมทบให้ท่านก่อน เมื่อประกาศออกเมื่อไหร่เราจะแจ้งให้ท่านทราบ ปัญหาประเด็นคือว่าท่านจ่ายเต็มจำนวนไปแล้ว เจ็ดสิบ บาท หนึ่งร้อย บาท สามร้อย บาทเนี่ยท่านจะต้องได้คืนค่ะ ส่วนที่ท่านได้คืนเราก็พยายามหาวิธีทางที่จะให้ท่านได้คืนโดยสะดวก โดยที่เราเอาแบบฟอร์มที่ขอรับเงินคืนเนี่ยไว้ในเว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคมให้ท่านสามารถโหลดออกมา แล้วก็ติ๊กแบบแล้วก็กรอกข้อความนะคะ แล้วก็ท่านก็แนบสมุดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ของท่านเองนะคะ ส่งไปที่ประกันสังคมที่ท่านสะดวกนะคะ หรือท่านอาจอยู่ใกล้ประกันสังคมเขตหรือสาขา หรือประกันสังคมจังหวัดไหนท่านก็ไปยื่นเลยค่ะเขาจะโอนเงินเข้าบัญชีให้ท่านทันทีนะคะเราเสนอไปตามขั้นตอนทางครม.ก็ตามให้นะคะทุกวันนี้เราตามไม่ใช่เราไม่เดือดร้อนเพราะเราลดแล้วเราตั้งใจที่จะลดให้ท่านจริงๆเพราะฉะนั้นอย่าต่อว่าประกันสังคมมีขั้นตอนตามกฎหมายถ้าคนที่เรียนจบกฎหมายหรือว่าติดตามของเราเนี่ยก็จะมีขั้นตอนนี้แหละค่ะที่เราต้องรอประกาศอย่างเดียวเลยค่ะถ้าประกาศไม่ออกเราก็ไม่สามารถลดได้ถ้าเราลดแล้วประกาศไม่ออกประกันสังคมต้องชดเชยเงินให้นะคะคนที่คนที่จ่ายเงินไม่ครบเราประกันสังคมต้องรับผิดชอบทั้งหมดนะคะแล้วเราก็ทำผิดกฎหมายด้วยถ้าประกาศไม่ออกเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรอประกาศนะคะ
อืม